せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่หนึ่งร้อยสิบเก้า เซินหยวนสองนายบ่าวเดินไปยังสวนด้านหลังที่มีต้นเหมย จากไกลๆก็มองเห็นว่าดอกของต้นเหมยเหล่านั้นบานหมดแล้ว เป็นสีแดงราวกับชาติ กลิ่นหอมเย็นโชยมาแตะจมูก ครั้นเดินไปใกล้ เซินหยวนก็มองเห็นสาวใช้นางหนึ่งกำลังเขย่งปลายเท้าเก็บดอกเหมยอยู่ตรงนั้น รูปร่างด้านหลังบอบบางสะโอดสะอง เซินหยวนรู้สึกว่าด้านหลังของสาวใช้นางนี้คุ้นตายิ่ง และเมื่อนางหันมาจนมองเห็นใบหน้าชัดเจน เซินหยวนก็รู้ทันทีว่านางเป็นใคร เป็นสู้ชิง สาวใช้อุ่นเตียงของหลี่ซิวหยวน ขณะเซินหยวนเพิ่งแต่งงานกับหลี่ซิวหยวนในชาติก่อน พอรู้ว่าสู้ชิงเป็นสาวใช้อุ่นเตียงของเขา ยังเคยจงใจกลั่นแกล้งอยู่หลายหน แต่หากจะว่ากันจริงๆ อันที่จริง สู้ชิงเป็นคนดียิ่ง แม้นางจะเป็นสาวใช้อุ่นเตียงของหลี่ซิวหยวน แต่ไม่เคยวางอำนาจต่อหน้าสาวใช้คนอื่น และไม่เคยชิงดีชิงเด่นกับผู้ใด นิสัยอ่อนโยนโอนอ่อนยิ่ง เพียงแต่คอยดูแลหลี่ซิวเหยาอย่างเงียบๆโดยตลอด คนเราเดิมทีก็เป็นเช่นนี้ หากได้เจอสาวใช้อุ่นเตียงที่ยโสโอหัง ก็ยังพอหาเหตุมาปรามได้ แต่ครั้นได้เจอคนที่เหมือนกับสู้ชิง กลับไม่รู้แล้วว่าควรทำอย่างไร ถึงอย่างนั้นมีภรรยาคนใด ที่ได้เห็นว่าข้างกายสามีมีคนเช่นนี้อยู่ แล้วจะไม่รู้สึกสะทกสะท้านบ้างเล่า ในใจจะต้องรู้สึกอึดอัด ไม่มากก็น้อย ทว่าก็หาความผิดของอีกฝ่ายไม่ได้ เซินหยวนคิดว่าระยะนี้เซี่ยเจินเจินจะต้องไม่สบายใจอย่างยิ่งเป็นแน่ เวลานี้สู้ชิงเองก็มองเห็นเซินหยวนแล้ว แม้ว่านางจะไม่เคยพบเซินหยวน แต่เห็นเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เซินหยวนสวมใส่ล้วนเป็นของดีอย่างที่สุด ซ้ำที่ด้านหลังก็มีสาวใช้ติดตามมาด้วยคนหนึ่ง แค่คิดเล็กน้อยก็รู้แล้วว่านางเป็นผู้ใด ด้วยเหตุนี้สู้ชิงจึงรีบยอบตัวคารวะเซินหยวน บ่าวคารวะฮูหยินใหญ่เจ้าค่ะ เซินหยวนมองดอกเหมยสองกิ่งที่สู้ชิงถืออยู่ในมือ มองออกว่าล้วนเป็นนางเลือกเฟ้นมาอย่างตั้งใจ ดอกเหมยที่อยู่บนแต่ละกิ่งล้วนแต่ผลิบานดียิ่ง เซินหยวนรู้ว่าหลี่ซิวหยวนก็ชอบดอกเหมย ขอเพียงเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพวกความสูงส่งบริสุทธิ์ของสุภาพชน เขาล้วนชอบทั้งสิ้นแต่ก็ไม่ได้มีความชมชอบส่วนตัวอะไรเป็นพิเศษ เซินหยวนจึงพยักหน้า เอ่ยถามอย่างอ่อนโยน เจ้ามาเก็บดอกเหมย ชาติก่อนเซินหยวนกลั่นแกล้งสู้ชิง จนทำให้นางลำบากใจหลายหน โดยไม่มีสาเหตุ ตอนนี้ได้เห็นนาง ในใจเซินหยวนจึงรู้สึกละอายขึ้นมา ท่าทีอดจะอ่อนโยนขึ้นไม่ได้ ก่อนได้ยินสู้ชิงตอบว่า คุณชายรองชอบดอกเหมย บอกว่าดอกเหมยมีความทรนง ดังนั้นบ่าวจึงตั้งใจมาเด็ดกลับไปปักแจกันสักสองสามกิ่ง แล้วนำไปวางไว้ในห้องหนังสือของคุณชายรองเจ้าค่ะ เป็นอย่างที่คาดคิดจริงๆ เซินหยวนกล่าวชมดอกเหมยสองกิ่งในมือสู้ชิงสองสามคำ ต่อจากนั้นสู้ชิงก็กล่าวลาเซินหยวน ถือดอกเหมยหันหลังเดินกลับไป ไฉเวยยังไม่รู้เรื่องที่เซินหยวนรู้ดีถึงฐานะของสู้ชิง เห็นสู้ชิงเดินไปไกลแล้ว จึงกล่าวกับเซินหยวนเสียงเบา หลายวันมานี้บ่าวให้ชิงเหอแอบสืบข่าวจากคนในจวนนี้ สาวใช้นางนี้มีนามว่าสู้ชิง เป็นคนของทางคุณชายรอง และก็เป็นสาวใช้อุ่นเตียงของคุณชายรองด้วยเจ้าค่ะ ชิงเหอบอกว่าสู้ชิงผู้นี้ปรนนิบัติข้างกายคุณชายรองมาห้าปีแล้ว ดูแลคุณชายรองได้อย่างรอบคอบถี่ถ้วน ใส่ใจในทุกเรื่อง ไม่เคยชิงดีชิงเด่น แม้ภายนอกคุณชายรองจะปฏิบัติต่อนางอย่างเรียบเฉย แต่หลายปีมานี้ คุณชายรองมีนางเป็นสาวใช้อุ่นเตียงเพียงคนเดียว ในใจจะต้องชอบนางมากแน่นอน ได้แต่สงสารฮูหยินรองแล้ว ข้างกายสามีมีคนเช่นนี้อยู่ อย่างไรผู้เป็นภรรยาก็คงจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ แต่ชิงเหอบอกว่าตามข่าวที่นางสืบมา ฮูหยินรองเป็นคนช่างเกรงใจ ไม่กล้าพูดอะไร กลายเป็นยอมให้สู้ชิงอยู่ข้างกายคุณชายรองต่อไป ซ้ำยังไม่อาจชักสีหน้า กล่าววาจารุนแรงกับนางได้ด้วย เซินหยวนถูกใจดอกเหมยต้นหนึ่งกำลังจับกรรไกรตัดอยู่ ได้ยินดังนี้ การเคลื่อนไหวที่มือนางก็มิได้หยุดลง สีหน้าราบเรียบเช่นกัน เหล่านั้นล้วนเป็นเรื่องของผู้อื่น ไม่ว่าพวกเขาเป็นอย่างไร ก็ไม่เกี่ยวกับพวกเรา แม้เซินหยวนจะแต่งงานกับหลี่ซิวเหยาแล้ว แต่เรื่องภายในสกุลหลี่ นางล้วนไม่อยากไปใส่ใจ โดยเฉพาะเรื่องของหลี่ซิวหยวน ไฉเวยจึงไม่ได้พูดอะไรอีก เพียงแต่ยื่นมือไปรับดอกเหมยกิ่งหนึ่งที่เซินหยวนตัดลงมา หลังสองนายบ่าวเก็บดอกเหมยได้สองสามกิ่งแล้ว ก็เดินกลับเรือนไป ชิงเหอรู้ว่าเซินหยวนไปเก็บดอกเหมยกลับมาปักแจกัน จึงนำแจกันเคลือบขาวสำหรับปักกิ่งเหมยมาวางรอไว้ล่วงหน้าแล้ว ยามนี้เห็นเซินหยวนกลับมา ชิงเหอก็รีบก้าวไปต้อนรับ ก่อนกล่าวยิ้มยิ้ม บ่าวจำได้ว่าเมื่อก่อนฮูหยินเคยบอกว่าดอกเหมยใช้แจกันกระเบื้องเคลือบขาวและแจกันเคลือบเขียวสีเรียบๆมาประกอบจะเหมาะสมที่สุดเมื่อครู่หลังฮูหยินกับพี่ไฉเวยออกไปเก็บดอกเหมยบ่าวจึงได้ตั้งใจหาแจกันเคลือบขาวใบนี้ออกมาทั้งยังใส่น้ำลงไปครึ่งหนึ่งแล้วฮูหยินรู้สึกว่าเป็นอย่างไรเจ้าคะไฉเวยได้ยินแล้วก็พินิจมองชิงเหอสองอึดใจจากนั้นก็ยกมือชี้หน้านางพูดยิ้มยิ้มว่า เจ้าดูบนหน้าเจ้าสิมีคำว่าข้าฉลาดยิ่งฮูหยินรีบชมข้าเร็วเขียนอยู่ตัวโตเชียวไม่รู้จักอายเสียบ้างชิงเหอยกมือแตะหน้ายิ้มกว้างพลางกล่าวกับไฉเวย พี่ไฉเวยจอมหลอกลวงข้าหน้าเล็กปานนี้จะมีตัวอักษรเขียนไว้มากเพียงนั้นได้อย่างไรกันชิงเหอหน้ากลมออกปานนี้ยังจะบอกว่าตนหน้าเล็กอีกไฉเวยหัวเราะจนตัวงอเซินหยวนกับชิงจูเองก็หัวเราะขึ้นมาเช่นกันหัวเราะได้ครู่หนึ่งเซินหยวนก็กล่าวกับชิงเหอ เจ้าพูดได้ถูกต้องแต่ว่าตอนนี้เป็นฤดูหนาวน้ำในแจกันจะแข็งตัวง่ายหากใช้แจกันกระเบื้องที่แตกง่ายก็คงไม่ดีใช่หรือไม่ยังคงใช้แจกันทองแดงจะดีกว่าเจ้าไปหาออกมาสองใบทางที่ดีเอาเป็นใบที่โบราณเรียบง่ายหน่อยและบนผิวหน้ามีสนิมเขียวขึ้นอยู่แล้วไปหากำมะถันมาด้วย ฮูหยินต้องการกำมะถันไปทำอะไรเจ้าคะชิงเหอไม่เข้าใจจึงรีบถามเซินหยวนยิ้มพลางอธิบาย โรยกำมะถันลงในแจกันสักหน่อยน้ำก็จะไม่จับตัวเป็นน้ำแข็งแล้วชิงเหอมีสีหน้าแจ้งแก่ใจในฉับพลันรีบไปหาแจกันทองแดงและกำมะถันด้วยกันกับชิงจู ครั้นพวกชิงเหอหาแจกันทองแดงและกำมะถันมาแล้ว เซินหยวนก็เริ่มใช้กรรไกรเล่มเล็กตัดส่วนที่เหี่ยวแห้งบนกิ่งพิงตามด้วยเล็มจุดที่ดอกขึ้นหนาแน่นเกินไปออกเล็กน้อย ก่อนจะปักดอกเหมยที่เก็บมาลงในแจกันสองใบ กว่าเซินหยวนจะทำทั้งหมดนี้เสร็จ ก็ได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว เสี่ยวหลวนเปิดม่านเข้ามารายงาน ฮูหยิน เมื่อครู่นายท่านให้บ่าวชายมาบอกว่าจะไม่กลับมากินอาหารกลางวัน อีกประเดี๋ยวให้คนส่งอาหารไปที่เรือนโม่อินแทน พี่จางได้เตรียมอาหารกลางวันที่จะนำไปส่งให้นายท่านเกือบจะเสร็จแล้ว ท่านต้องการให้บ่าวนำไปส่งหรือไม่เจ้าคะ เสี่ยวหลวนคิดในใจว่าแม้ฮูหยินจะเป็นคนอ่อนโยนและวางเฉย แต่น่าเสียดายที่เหล่าสาวใช้ข้างกายนางล้วนแต่ฉลาดหลักแหลม โดยเฉพาะชิงเหอที่ไม่ชอบหน้าตน มักจะไม่ยอมให้ตนเข้าใกล้ส่วนห้องนอน ทำเอาหลายวันมานี้ตนไม่มีโอกาสได้เห็นนายท่านโดยสิ้นเชิง หากตอนนี้ตนสามารถไปส่งอาหารกลางวันให้นายท่านได้ เช่นนั้นตนก็จะต้องได้พบนายท่านแน่นอน พอได้พบแล้วย่อมจะมีโอกาส ไม่ต้องให้เจ้าไปส่งหรอก ชิงเหอกลับแค่นเสียงออกจมูกทันที อีกเดี๋ยวย่อมจะมีคนไปส่งอาหารกลางวันของนายท่านเอง ไม่ถึงคราวให้เจ้าต้องไป ชิงเหอพูดยังไม่ทันจบ ก็ถูกไฉเวยตัดบท น้ำเสียงมีแววตำหนิอยู่บ้าง ชิงเหอ โหหยินยังไม่ได้เอ่ยปากพูด ชิงเหอมีสิทธิ์อะไรพูดขึ้นมาก่อน มิหนำซ้ำ แม้จะล่วงรู้ถึงแผนการในใจเสี่ยวหลวน แต่ชิงเหอพูดจาไม่เกรงใจกันตรงๆเช่นนี้ มิใช่เรื่องดี จะเป็นการสร้างศัตรูได้ง่ายๆ เซินหยวนกำลังมองเสี่ยวหลวน ทั้งทั้งที่สายตาของเซินหยวนมิได้แหลมคมหรือเย็นชาอะไร ถึงขั้นเรียกได้ว่าสงบนิ่งเสียด้วยซ้ำ แต่เสี่ยวหลวนที่ถูกนางมอง กลับรู้สึกราวกับมีชนักติดหลัง ใจเต้นเร็วขึ้น รีบก้มหน้าลง เซินหยวนมองเสี่ยวหลวนได้ครู่หนึ่ง ก็เก็บสายตากลับ ไม่รู้นึกถึงอะไร จึงได้กล่าวว่า ไม่ต้องให้เจ้าไปส่ง เจ้าออกไปเถอะ เสี่ยวหลวนหมดหนทาง ได้แต่รับคำแล้วย่อตัวคารวะ จากนั้นก็ถอยออกจากห้องไป เซินหยวนจึงเหม่อมองดอกเหมยในแจกันสองใบที่วางอยู่บนโต๊ะเล็กตรงหน้าอย่างใจลอย ครู่ใหญ่ให้หลัง เซินหยวนไม่รู้คิดถึงอะไร จึงได้สั่งไฉเวย เจ้าไปถามพี่จางที่ครัวทีว่าอาหารกลางวันที่จะให้นายท่านเตรียมเรียบร้อยแล้วหรือไม่ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็ถือมาเลย ไฉเวยไม่รู้ว่าเซินหยวนต้องการจะทำอะไร เท่าว่ายังคงเปิดม่านเดินไปที่ห้องครัวเล็กตามคำสั่ง ราวหนึ่งถ้วยชา ก็เห็นไฉเวยถือกล่องอาหารสามชั้นทำจากไม้พยุงลงรักกล่องหนึ่งเข้ามาในห้อง ก่อนกล่าวรายงาน ฮูหยิน บ่าวนำอาหารกลางวันของนายท่านมาแล้วเจ้าค่ะ เซินหยวนเห็นแล้วก็ลงจากตั่ง สวมรองเท้า ก้มตัวยกแจกันดอกเหมยใบหนึ่งขึ้นมาจากโต๊ะ แล้วกล่าวกับไฉเวย เจ้าถือกล่องอาหารตามข้าไปส่งให้นายท่านที่ห้องหนังสือเรือนส่วนหน้าด้วยกัน ไฉเวยกับชิงเหอและชิงจูล้วนคิดไม่ถึงว่าเซินหยวนจะไปส่งอาหารกลางวันให้หลี่ซิวเหยาด้วยตนเอง คนทั้งสามต่างอึ้งไป ครั้นได้สติกลับมา พวกนางก็รู้สึกดีใจยิ่งนัก หลายวันมานี้ พวกนางล้วนมองออกว่าหลี่ซิวเหยาดีต่อเซินหยวนอย่างที่สุดทว่าเซินหยวนนิ่งเฉยกับหลี่ซิวเหยามากจริงๆ หาได้ยากที่ตอนนี้เซินหยวนจะเป็นฝ่ายนำอาหารกลางวันไปส่งให้หลี่ซิวเหยาเอง ด้วยเหตุนี้ชิงเหอจึงรีบหยิบเสื้อคลุมผ้าต่วนสีม่วงอ่อนลายดอกตัวนั้นมาให้เซินหยวนคลุม ก่อนนางกับชิงจูจะยิ้ม พลางมองเซินหยวนและไฉเวยเดินออกประตูไป ต่อจากนั้นชิงเหอก็หันไปปรบมือพูดยิ้มยิ้มกับชิงจูทันที เห็นทีฮูหยินของพวกเราคงจะคิดตกแล้ว ก็เลยเริ่มจะทำดีกับนายท่านขึ้นมา นี่ช่างดีไม่มีอะไรเกิน ชิงจูได้ยินแล้วก็ยิ้มออกมาเช่นกัน พวกชิงเหอปรนนิบัติรับใช้เซินหยวนมาสองปีกว่า เซินหยวนดีต่อสาวใช้อย่างพวกนางมาก ในใจพวกนางย่อมจะหวังให้เซินหยวนมีชีวิตที่ดี ภายในเรือนโม่วิน ซ่งหงกวงนั่งอยู่บนเก้าอี้อย่างองอาจผ่าเผย กำลังพูดด้วยน้ำเสียงกระโชกโฮกฮาก ผู้น้อยละดูถูกคนพวกนี้นัก เอาแต่คิดว่าอ่านหนังสือมามาก มีความรู้เสียเต็มประดา ก็เลยดูถูกทหารอย่างพวกเรา ฉะไหนพวกเขาไม่หัดคิดบ้างว่า ถ้าไม่มีทหารอย่างพวกเรา คอยสู้รบหลั่งเลือด ปกป้องบ้านเมืองอยู่ข้างนอก พวกเขามีหรือจะยังเรียนหนังสือ สอบขุนนางกันได้อย่างสุขสงบ นี่มันกินข้าวในชาม แต่ยังมาดูถูกชาวนาแท้ๆเชียว ไม่เห็นคุณคนอื่นแม้แต่น้อย ตอนนี้ก็ประเสริฐนัก เชิญมหาบัณฑิตทรงความรู้อะไรเหล่านั้น มาเป็นตัวตั้งตัวตี ถวายฎีกา เรียกร้องให้ฝ่าบาททรงแต่งตั้งองค์ชายใหญ่ เป็นรัชทายาทให้เป็นที่แน่ชัด ฝ่าบาทก็ถึงกับทรงตอบรับ ผู้น้อยเคยพบองค์ชายใหญ่อยู่ เป็นคนทึ่มทื่อ ต่อให้ตีด้วยท่อนไม้ ก็ยังไม่ยอมปริปากสักแอะ เขาได้เป็นฮ่องเต้จะทำอะไรเองได้เล่า มิใช่ต้องมีตาเฒ่าซ่งป๋อเจียนนั่น คอยออกคำสั่งอยู่เบื้องหลังหรือไร หากเป็นเช่นนั้นจริงๆ ผู้น้อยจะไม่หลั่งเลือดเอาชีวิตไปเสี่ยงแทนพวกเขาแล้ว จะถอดเกราะกลับไปทำไร่ทำนาที่บ้านเกิดเสียเลย หลี่ซิวเหยาปลายตามองเขาโดยไม่พูดอะไรซ่งหงกวงกลับเข้าใจความหมายของสายตาหลี่ซิวเหยาเฉินอิงชิงเป็นคนเล่าเรียนหนังสือเพียงแต่ไม่มีโอกาสได้แสดงออกมาตลอดเป็นหลี่ซิวเหยาที่ชื่นชมในความรู้ความสามารถของเขาจึงได้รับเขามาเป็นผู้ช่วยของตนเองไม่นานก่อนหน้านี้ก็ได้ใช้เส้นสายทำให้เขาเข้าไปมีตำแหน่งในกรมอากรด้วยเหตุนี้ซ่งหงกวงจึงรีบหันไปมองเฉินอิงชิงถูสองมือไปพลางพูดอย่างไม่ใคร่สบายใจนัก ท่านเฉินข้าไม่ได้ว่าท่านนะแม้ท่านจะเป็นคนเล่าเรียนหนังสือเช่นกันแต่ท่านต่างจากพวกคนเล่าเรียนหนังสือที่ข้างนอกนั่นโธ่เอาเป็นว่าข้ารู้ว่าในใจท่านไม่เคยดูถูกทหารอย่างพวกข้าท่านไม่นับรวมอยู่ในบรรดาคนเล่าเรียนหนังสือที่ข้าด่าทอไปเมื่อครู่นี้ ซ่งหงกวงเป็นคนหยาบคายพูดอธิบายไม่เก่งทว่าก็ทำงานด้วยกันมาปีกว่าแล้วเฉินอิงชิงจึงกระจ่างแจ้งดีว่าเขาเป็นคนเช่นไร ข้าเข้าใจเฉินอิงชิงยิ้มพลางตอบ ผู้อื่นไม่รู้แต่สองปีมานี้ข้าเคยตามแม่ทัพซ่งและท่านแม่ทัพเหยียบเข้าสนามรบมาแล้วรู้ว่าเหล่าทหารต้องลำบากอาบเลือดสู้รบในใจจะไปดูถูกพวกท่านได้อย่างไรมิหนำซ้ำข้ายังรู้สึกว่าการให้ความสำคัญกับบุญมากกว่าบูในตอนนี้สมควรต้องเปลี่ยนแปลงสักหน่อยหากยังเอาแต่กดหัวขุนนางบูต่อไปหากเกิดศึกที่ชายแดนขึ้นมาหรือมีโจรเร่ร่อนออกอาละวาดที่ใดใครกันจะบุกไปปราบหากส่งขุนนางบุญไปแทนจะให้พกปากไปสู้กับศัตรูอย่างนั้นหรือ อย่างที่ท่านว่านั่นละซ่งหงกวงตบต้นขาชาติด้วยความตื่นเต้นท่านเฉินพูดได้ถูกต้องนักผู้ช่วยอีกสองคนภายในห้องก็พากันเอออคล้อยตามเวลานี้เองเฉินอิงชิงก็มองไปยังหลี่ซิวเหยาก่อนเอ่ยถาม ท่านแม่ทัพตอนนี้เรื่องที่องค์ชายใหญ่จะทรงได้รับแต่งตั้งเป็นรัชทายาทนั้นได้เป็นที่แน่นอนแล้วคิดว่าวันพรุ่งนี้คงจะมีพระราชโองการแต่งตั้งรัชทายาทประกาศต่อใต้ล่าท่านเห็นว่าเรื่องนี้ยังมีหนทางแก้ไขอยู่หรือไม่ขอรับ อย่างไรก็ไม่อาจปล่อยให้องค์ชายใหญ่ได้รับการแต่งตั้งเป็นรัชทายาทได้จริงๆ เช่นนั้นจะเป็นภัยต่อพวกเขาอย่างยิ่ง แต่ฮ่องเต้ตัดสินใจไปแล้ว อีกทั้งวันพรุ่งนี้เรื่องก็จะได้รับการประกาศต่อใต้ล่า พวกเขาไม่มีหนทางจะทำอะไรได้ชั่วคราว ให้ข้าไปจับพวกขุนนางบุญหน้าเม้นที่เป็นตัวตั้งตัวตี รู้จักแต่เรื่องบุตรชายคนโตบุตรชายสายตรงอะไรนั่น มาเชือดทิ้งเสียเลยเถอะ ดูสิว่าขุนนางบุญที่เหลือจะกลัวหรือไม่ ต่อไปมีหรือจะไม่เชื่อฟังพวกเราซ่งหงกวงพูดอย่างขุ่นเคืองเดือดดาล หากการฆ่าฟันสามารถแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมด เช่นนั้นใต้ล่านี้จะไม่เสียระเบียบหมดหรือ หลี่ซิวเหยาสีหน้าเข้มขึ้น น้ำเสียงก็เยียบเย็นลง ไม่เพียงไม่อาจฆ่า ต่อไปยังต้องให้ความเคารพต่อพวกเขาด้วย ตอนนี้กำลังเป็นเวลาสำคัญ อย่าเที่ยวสร้างศัตรูรอบด้าน หลี่ซิวเหยากล่าวช้าๆอีกว่า ตอนนี้องค์ชายใหญ่แค่ทรงได้รับการแต่งตั้งเป็นรัชทายาทเท่านั้น เจ้าร้อนใจอะไร อย่าว่าแต่องค์ชายใหญ่แค่ได้รับการแต่งตั้งเป็นรัชทายาทเลย ต่อให้ตอนนี้เขาได้ขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้ และเบื้องหลังมีพวกซ่งป๋อเจียนสนับสนุน แต่แล้วอย่างไรเล่า สิ่งสำคัญที่สุดคือในมือต้องกุมอำนาจทหารเอาไว้ด้วยมิหนำซ้ำ ถ้าจะกังวลเรื่ององค์ชายใหญ่ มิสู้กังวลเรื่องฮ่องเต้เสียดีกว่า ฮ่องเต้เป็นคนสำคัญที่แท้จริง ในเมื่อยามนี้เขาแต่งตั้งองค์ชายใหญ่เป็นรัชทายาทแล้ว จะต้องค่อยๆกวาดล้างฝ่ายของหลี่ซิวเหยาแน่นอน ด้วยไม่ว่าอย่างไร ฮ่องเต้ก็ต้องมั่นใจว่าพระราชบัลลังก์จะมั่นคง หลี่ซิวเหยายิ้มเย็น สถานการณ์นี้คลี่คลายได้ง่ายดายยิ่งขอเพียงใต้ล่านี้มีความไม่สงบ ฮ่องเต้ก็จำเป็นต้องใช้งานพวกเขาอยู่ ย่อมไม่กล้ากวาดล้างพวกเขาในตอนนี้แน่ หลี่ซิวเหยาคิดแล้ว ก็หันหน้าไปหาคนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ไท่ซือตัวที่สองทางซ้ายมือ ก่อนเอ่ยถาม สองวันก่อน เมืองเจิ้นหยวนในกุ้ยโจว ส่งฎีกากราบทูลว่าระยะนี้มีชาวเหมียวออกอาละวาดอีกแล้วเมืองชายฝั่งในเจ้อเจียงก็มีฎีกากราบทูลว่ามีพวกวอโคออกปล้นฆ่าวางเพลิง คนผู้นี้มีนามว่าอู่คังเต๋อ เป็นคนที่หลี่ซิวเหยาช่วยผลักดันขึ้นมาเช่นกัน ตอนนี้ทำงานอยู่ในกรมทหาร อู่คังเต๋อรีบตอบทันที เป็นจริงตามนี้ขอรับ ฎีกาจากเมืองเจิ้นยวนยังบอกด้วยว่าปัญหาเรื่องชาวเหมียวอันตรายอย่างมาก แม้แต่เจ้าเมืองยังถูกพวกชาวเหมียวส่งคนมาสังหารแล้ว ในฎีกาจากเมืองเจิ้นยวน ด้านหนึ่งกราบทูลรายงานเรื่องนี้ อีกด้านก็ต้องการให้ราชสำนักแต่งตั้งคนไปเป็นเจ้าเมืองคนใหม่ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ สองวันนี้ข้าจะหาทางทำให้เจ้าได้ออกไปเป็นเจ้าเมืองเจิ้นยวน หลี่ซิวเหยาเคาะนิ้วมือขวากับโต๊ะเบาๆ กล่าวช้าๆว่า หลังเดินทางไปรับตำแหน่งแล้ว ให้ปราบปรามกบฏชาวเหมียวที่ก่อความวุ่นวายในบัดดล อย่าปล่อยให้พวกมันสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านในพื้นที่ แต่ขณะเดียวกันถึงจะปราบปรามได้แล้ว เจ้าก็ห้ามเอ่ยเรื่องนี้ต่อราชสำนัก ยิ่งต้องส่งหนังสือกลับมาทุกสามวันห้าวัน ระบุอย่างชัดเจนว่าปัญหาเรื่องชาวเหมียวอันตรายเพียงไร จำได้หรือไม่ อู่คังเต๋อรีบลุกขึ้นจากเก้าอี้ตอบว่า ผู้น้อยจำได้ขอรับ หลี่ซิวเหยาจึงพยักหน้าเป็นสัญญาณบอกให้เขานั่งลง หลังมอบหมายงานอีกสองสามเรื่องแล้ว หลี่ซิวเหยาก็บอกให้พวกเขากลับไป เรื่องที่องค์ชายใหญ่ทรงได้รับการแต่งตั้งเป็นรัชทายาท พวกเจ้ายังไม่ต้องใส่ใจ ต่อให้มีใครมาพูดจายั่วยุ ก็ต้องอดทนเพื่อข้า ห้ามเกิดเรื่องปะทะกับผู้ใดก็ตามเด็ดขาด มิเช่นนั้น ข้าเป็นคนเช่นไร คิดว่าในใจพวกเจ้าน่าจะรู้ดี คนทั้งหลายใจหายวาบ รีบตอบว่า ผู้น้อยมิกล้า หลี่ซิวเหยาจึงโบกมือให้พวกเขากลับไป คนเหล่านั้นค้อมตัวคารวะหลี่ซิวเหยาเสร็จ ก็เดินเรียงกันออกไป ครั้นคนออกไปหมดแล้ว หลี่ซิวเหยาก็นึกขึ้นได้ว่า ก่อนหน้านี้ตนส่งฉีหมิงไปบอกเซินหยวน ว่าจะไม่กลับไปกินอาหารกลางวัน ให้คนนำอาหารมาส่งแทน แต่ยามนี้ดูเวลาแล้ว ยังรีบกลับไปกินอาหารกลางวันกับเซินหยวนทัน เขาจึงลุกขึ้นจากเก้าอี้ เวลานี้เองก็พลันได้ยินเสียงของเฉินอิงชิงดังขึ้นที่ด้านนอก ใต้เท้าหลี่ หลี่ซิวเหยาคิดในใจว่าในตัวนี้นอกจากตนเองแล้วยังจะมีใต้เท้าหลี่คนใดได้อีก ย่อมจะเป็นหลี่ซิวหยวนน้องชายคนดีของเขา เขาพลันนึกถึงเรื่องสายลับที่จัดให้แฝงตัวอยู่ในจวนขึ้นมา ยามนึกถึงเรื่องที่สายลับบอกมาเมื่อสองวันก่อน สีหน้าหลี่ซิวเหยาก็เข้มขึ้นเล็กน้อย จึงสั่งฉีหมิง เจ้าไปเรียกคุณชายรองมา
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ